Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องผู้ติดตาม ช่อง YouTube ของผมทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ เมื่อนี้ก็ จะพามาเบิงคอกงัวครับ ตามคำเรียกร้องของเพิ่นนะครับ ผมจะเบิงให้เบิงสองคอกครับ สองแบบสองคอกครับ คอกนี่ครับ เป็นงัวคอกรีดครับ ทั้งสองคอก นะครับผมจะให้เบิง จะมีช่องนอนครับ ช่องนอนแบบนี้ พื้นเนี่ยจะเป็นพื้น ดินหินคลุกเลยนะครับแต่ว่าเพิ่นเอา ไอ้พวกฝ้ายนะครับ เศษฝ้ายเศษหยังมาห้องครับ เศษขยะ เขามารีไซเคิลนะครับ พวกเศษถุงพลาสติก เขาใส่เครื่องปั่นหลังว่าพ่นใส่ มีรถปั่นพ่นนี่ก็หา คอกงัวคอกนี่ครับ กว้างประมาณ 10 เมตรครับ 10 เมตรได้ หรือว่าอะไรก็นั่น 12 เมตรครับ กว้าง ยาวก็จะประมาณ เสานี่ประมาณ 4 เมตรเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ห้องครับ 13ห้อง 40ประมาณ50กว่าเมตรนะครับ นี่ครับสองฝั่งครับจะมี scraper นี่คือ scraper ครับเกตขี้ครับ ทำความสะอาดตอนที่งัวออกไปรีดนมปุ๊บเครื่องจะทำงานครับ ตั้งเวลาไว้ ว่าจังโมงเวลาจังโมงจังโมงเครื่องจะทำงานแล้วก็ เครื่องจะเกตขี้ไปเองครับ <coughs> จะมีสองฝั่ง เป็นนอนคือกัน ช่องนอนคือกันครับ ช่องนอนนี่สิมีจักช่องผมพานับเลยบัด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 21 42ห้อง สำหรับล็อกหนึ่งครับ จะมีอ่างน้ำ ตลอดแนวเลยครับ อ่างน้ำประมาณ8อ่างครับอ่างกินน้ำ จะเป็นน้ำลูกลอย น้ำเบิดกระไหลแต่ว่าล่างเนี่ย อาทิตย์ละ2 มื้อครับต้องล่าง อาจจะซ้ำกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ห้องครับ ซ้ำกันครับ สรุปแล้ว คอกหนึ่งจะมี88ห้อง88ห้องนี่ 88ห้องนี่สำหรับงัวบ่เกิน80ตัวนะครับ เพราะว่างัวนี่คอกนึงเขาจะให้ประมาณ70 74ตัวประมาณนี้ครับ งัวเนี่ยเขาไม่ให้เกิน80ตัวครับแต่มีทางข้าม3ช่วงครับมีอ่างน้ำตลอด ครับ เนี่ยครับ หญ้าก็จะให้จังซี่เลยครับมีห้าวแบบนี้ธรรมดาครับเฮ็ดแบบธรรมดาเลยหญ้าให้พื้นธรรมดาครับ ตอนเช้ามาก็คือเกตหญ้าทิ้ง ครับ เกตหญ้าทิ้งแล้วก็ เขาบ่ให้กินหญ้าเก่าครับเพราะว่าหญ้าเก่ามันก็บ่กินคือเก่าหั่นล่ะครับ แล้วจะมาเบิ่งแบบที่สองคือแบบนี้ครับ นี่สำหรับงัวที่ เจ็บขาครับ งัวที่เจ็บขาย่างซ่าเขาจะไว้คอกเปิดเลยครับ คอกเปิดกว้างเลย แต่ว่าจะให้ไว้จำนวนหน่อยครับ การ ต้องไถคู่มือครับนี่ คอกแบบนี้ต้องไถคู่มือครับ ไถพ่วนให้มันแห้งครับ ถ้าบ่ไถมันจะเป็นลมครับ มันจะเป็นลม คือกันเลยครับมีสเกเปอร์เกตขี่กันอ่างน้ำธรรมดาคือกันครับแต่ความกว้างแต่กว้างแหน่จักหน่อยแต่ว่างัวน่ะต้องให้หน่อยครับ งัวประมาณ56ตัว ครับ งัวบ่เกิน56ตัว ถึง60ตัวครับบ่เกินคอกแบบนี้ คอกกว้างครับ คอกกว้างสำหรับงัวที่เจ็บขาเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บตีน เดินย่างซ่าครับเขาแบบว่าเขาจะไม่ให้บำบัดนะครับนอนอิสระบ่ให้นอนในซ่องแบบนี้ถ้านอนในซ่องแบบนี้ โอกาสที่จะหายเนี่ย บ่มีเลยครับเพราะว่ามันเป็นซีเมนต์ ทั้งซีเมนต์ทั้งนอนยากทั้งติดเหล็ก ถ้านอนบ่ถืกก็ ออกจากเหล็กบ่ได้ ครับหลายปัจจัยครับนี่ครับหญ้าก็มาให้ตรงกลางจังซี่ สองทางเป็นหญ้าเดียวกัน <coughs> นะครับพัดลม จะมีพัดลมทุกคอกเลยครับเห็นสังเกตเบิ่ง ถึงจะหนาวปานใดก็เปิดพัดลมครับเพราะว่าแมงวันครับแมงวันกินเลือด ต้องไล่แมงวันครับ ไล่พวกแมลงพวกแมงวันเนี่ยครับแต่ว่าพัดลมน้ำนี่พัดลมไอน้ำนี่เซาเปิดครับบ่ให้เปิดแล้วยามหนาว เพราะว่างัวจะเป็นไข้นะครับ ครับผม เนาะครับ ตัวนี้ถ้าทำ โมเมนต์ทำความสะอาดครับแบบว่าไอ้ปั่นครับมันจะมีเครื่องปั่น มีเครื่องปั่นทั้งข้างเดี๋ยวมีคลิปก่อนๆเนี่ยครับ คลิปที่เครื่องปั่นไอ้ เครื่องปั่นแบบฝุ่นเนี่ยครับปั่นที่นอนเนี่ย แล้วก็เครื่องพ่น มีอยู่ครับ มีคลิปอยู่ไปตามหาเบิ่งครับ นะครับแต่จะมีหม่องล็อกข้อล็อกข้อนี่บ่เกิน12ตัวหรือว่า15ตัวเนี่ยนะครับ14 15ตัวครับ ล็อกข้อฉีดยาตอนเช้า งัวจะฉีดยาทุกเช้าครับงัวที่ป่วย นะครับจะมีเครื่องสแกน แยกคอกให้ นอกจากมาเฮ็ดคอกนี่แล้วก็เปิดไล่มาที่ได้ให้ ไล่มาที่ละชุดครับ ทุกตอนเช้าครับจะฉีดยาทุกตอนเช้า งัวอยู่นี่ครับ ครับผม จะมีหม่องล็อกข้อครับล็อกข้อก็จะเป็นแบบนี้ครับ เบิ้งตามแล้วก็เอาไปเฮ็ดได้ครับนี่ครับ เฮ็ดเดือยขึ้นมาหม่องนี้หม่องนี้ก็จะหมุนได้ครับหมุนได้เป็นเล่าหมุน เฮ็ดอันสองอันก็ฉีดยาได้แล้วครับล็อกข้อปุ๊บฉีดยาปั๊บได้เลยครับ เอายามาล่อมันกินยาแล้วมันจะล็อก เข้ามาแบบนี้ครับรึบ ตัวนี้ก็สิล็อก ดันไว้เขาก็ล็อกปั๊บ ครับแบบนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามได้ด้วยครับ กำลังใจ ให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.